ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับผมก็ยังอยู่กับครูนกอยู่นะครับเพราะว่า พระเอามา2องค์นะครับยังเหลืออีกองค์หนึ่งที่ยังไม่ได้ชมนะครับ ครับก็ตรงนี้นะครับ ก็ดูด้วยตาเปล่านะครับจะจริงๆเนี่ยจะออกสีชมพูอ่อนๆมากเลยนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับ นะครับจริงๆก็โดยรวมก็จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าว่านสบู่เลือดถามว่าคุณนกรู้จักว่านสบู่เลือดไหม
ไม่รู้เลยชื่อฟังดูเข้มขลังเนาะอะไรคือว่านสบู่เลือดช่วยแบบอาจารย์ช่วยอธิบาย
ครับ ครับ ว่านสบู่เลือดนะครับปกติจะเป็นว่านก็คือหัวว่านนี่แหละนะครับเนื้อเนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่าตัวต้นนะครับที่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
น้ำยางเนี่ยจะเป็นสีแดงเหมือนเลือด
อืม
คราวนี้เนี่ยคนก็นิยมเนี่ยนำมาใช้นะครับถือว่าเป็นว่านที่มีความศักดิ์สิทธิ์ชนิดนึงนะครับแล้วแต่คนจะคิด บางคนก็บอกมีฤทธิ์ในทางเหนียวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะครับทางว่านบางคนก็บอกเป็นโชคลาภนะครับนั่นคือแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
อืม
คราวนี้โดยลักษณะองค์พระองค์นี้นะครับที่เราดูนะครับ จริงๆก็ สีเนี่ยออกชมพูอ่อนมากเลยนะครับเป็นลักษณะเนื้อว่านแต่ว่าว่านสบู่เลือดเนี่ย เวลาเราดูนะครับคือผมเคยดูของท่านอื่นมาก่อนแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อเนี่ยมวลสารเนี่ยจะไม่ได้มีครบเหมือนกับเนื้อพระสมเด็จทั่วไปนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้อ่อนมากนะชมพูอ่อนนะครับแล้วก็ มีคราบแคลไซต์เนี่ยขึ้นเยอะนะครับ ถามคุณนกรู้จักแคลไซต์ไหม
คอซ้ายคืออะไรอะคะ
จริงๆพระสมเด็จเนี่ยเขาจะมีเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับผสม
อ่า
ปูนเปลือกหอยเนี่ยก็คือเวลาผสมปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นแคลเซียมออกไซด์ นะผสมด้วยปูนเปลือกหอยเพื่อเอาเปลือกหอยเนี่ยนะครับมาเผา
ปูนเปลือกหอย
บด
อืม
นะเผาเสร็จเนี่ยจะละลายน้ำได้
เขาใส่เพื่ออะไรอะคะปูนเปลือกหอย
ก็ใส่เพื่อขึ้นรูปได้นะครับเป็นส่วนผสมหนึ่ง
อ๋อทำให้เหนียวกัน
เป็นส่วนผสมหนึ่งที่ทำให้พระเนี่ยขึ้นรูป
อ๋อ
ได้นะครับ
อ่า
แต่ว่าโดยเนี่ยเนื้อพระเนี่ยมีทั้งน้ำมันตังอิ้วมีทั้งข้าวนะครับมีผงวิเศษ
อืม
นะครับซึ่งองค์นี้เนี่ย เราก็จะเจอนะครับจุดสำคัญก็คือเนี่ยเราเจอนะครับเป็นผงทองเหมือนกัน
อืม
นะครับเห็นไหมมีในองค์พระ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยก็เนี่ยคือแคลไซต์
เนี่ยเนาะเห็นเป็นทองใช่ไหม
นะครับก็คือ นะเป็นปฏิกิริยานะครับของปูนเปลือกหอยที่อยู่ข้างในเนี่ย น้ำปูนที่ถูกขับออกมานะครับแล้วก็ทำปฏิกิริยาก็เกิดเป็นลักษณะของเนี่ยเป็นความมันวาว
อ่า
เป็นผลึกนะครับ
ค่ะ
ถ้าหนาๆก็จะดูขาวจริงๆลักษณะผลึกเนี่ยจะใสนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับส่วนเนื้อองค์พระนะครับ มีแคลไซต์ปกคลุมนะครับเนื้อจอกสีที่ถ้าดูจะเห็นสีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมฮะ มีโทษนะฮะมีแคลไซต์ปกคลุม เนื้อก็อันนี้เขาเรียกว่ามีความซึ้งเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับมีความนูนความลึกเวลาดูนะครับมีมิตินะครับ นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีแคลไซต์ค่อนข้างจะหนานะครับเนี่ย ครับ
คือว่านสบู่เลือดใส่เพื่อให้เกิดสีที่แตกต่างไปเงี้ยเหรอคะหรือว่า
คือคุณสมบัติ
จุดประสงค์ในการใส่คืออะไรอะ
จุดประสงค์ของใส่คือพูดถึงว่าเหมือนกับเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ นะครับมวลสารคือธาตุวิเศษเนี่ยในธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าใส่มาเนี่ยสีก็จะ
จะเป็นอย่างนี้
เปลี่ยน อันนี้ก็จะออกชมพูอ่อนไม่ได้ชมพูเข้มนะครับ
อ่าค่ะ
คลิปก่อนแล้วก็ชมพูเข้มนะครับเนี่ยก็ เราก็เจอผงทองอะไรนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในองค์พระตรงนี้จะเป็นผลึกค่อนข้างเยอะนะครับดู เวลาดูผลึกแคลไซต์เนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับปุยเมฆ
อืม
อันนี้ก็คือเวลาดูคนไม่รู้ก็จะเรียกเป็นความหนึก
อืม
แต่หนึกโดยลักษณะของปูนเนี่ยเขาเรียกว่าหนึกแกร่งนะครับนี่ก็จะเป็นคราบ นะครับบางองค์ที่เราดูคราวก่อนก็จะเหมือนหินอ่อน
อืม
องค์นี้ก็ ดูไม่เหมือนหินอ่อนนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นได้ในลักษณะ นะเป็นผลึกใสนะครับ
ค่ะ
วาวๆนี่คือธรรมชาติที่เราก็จะไม่เจอในพระใหม่ นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องซุ้มเนี่ยนะครับก็ เนี่ยมีทั้งยุบย่นแยกนะครับแล้วก็มีทั้ง ผลึกแคลไซต์ที่ขึ้นมาเสริมนะครับก็มีครบนะ แต่มีเยอะองค์นี้มีเยอะนะขึ้นเยอะ โดยตัวเนื้อขององค์พระเนี่ย ค่อนข้างจะเหี่ยวด้วยซ้ำนะครับ เพราะมีลักษณะของว่านที่ผสมอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าแคลไซต์ขึ้นมาเยอะมากนะครับ เนี่ย เต็มเลยนะ พระนี่เขาเรียกว่าเป็นพระพิมพ์ชายจีวรครับ เราจะเห็นกลุ่ม
ยังไงอะคะ
เนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเชื่อมต่อเนี่ยคือชายจีวรพระ
อ๋อค่ะ
นะครับถึงข้อศอกนะครับ องค์นี้มีเม็ดทองเยอะนะครับส่วน กลุ่มพระคำแพงผมไม่มั่นมีนะครับนี่
ยังตรงไหนคะ
ที่เป็นเหมือนอิฐแดงๆที่ถูกแคลไซต์เคลือบอยู่นะครับนี่ก็เป็นพระกำแพง
แดงๆเนี่ยอ่าค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เจอไม่เยอะนะครับนี่เราก็มี อันนี้เรียกว่าหินเทา ในกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้เป็นก้อนนะ หินเทานะครับ ซึ่ง เป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะครับนอกจากหินหยกแล้วก็จะมีหินเทานะครับ อยู่ในองค์พระนะครับ องค์นี้ก็ถือว่า สวยนะครับ แต่ว่าที่เจอเยอะที่สุดก็คือเจอเป็นผงตะไบทองนะ อันนี้มีอยู่ในหนังสือของท่านเตรียมประวายนะครับ ไหนดูธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
อันนี้เราจะเห็นเขาเรียกว่าความซึ้ง เวลาดูเนี่ยมีความมันวาวมียุบมีย่น นะครับซึ่งเราก็เจอเม็ดทองค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแล้วองค์พระเนี่ยจะไม่ได้เรียบเนียนนะฮะ กลุ่มที่เป็นแคลไซต์ก็ดูเหมือนกับเป็นก้อนอะไรแปะอยู่
อืม
ความหนึกก็คือว่าเขาจะรวมตัวกันแน่นนะครับแน่นดูหนาดูหนานะครับ
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็องค์นี้เนี่ยลักษณะนะครับก็ ถ้าถามพิมพ์พระประธานเนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเข้าพิมพ์อะไรเดี๋ยวลองดูก่อนนะดูศิลปะ
พิมพ์พระประธานคืออะไรคะ
คือพระนะครับ สมเด็จพุทธจารย์เนี่ยนะครับจะมีการจัดพิมพ์เรียกว่าพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานก็จะเป็นพิมพ์ที่มี ฐานแซมเนี่ยสองเส้นเนี่ยมีลักษณะเส้นอยู่แต่โดนแคลไซต์บังนะครับ
อืม
เส้นที่1เส้นที่2เส้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคือเป็นเส้นอาสนะ2เส้นนะครับเส้นนี้เรียกว่าเส้นนิสีธนะเส้นนี้เส้นบัวลูกแก้วอันนี้ฐานบัวอันนี้แข้งสิงนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหมือนพระประธานในอุโบสถอะไรเงี้ย
ใช่นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีไม่เหมือนพุทธรูปตั้งโตองค์นี้มีหูด้วยนะครับชัดเจน
ค่ะ อ่า
จริงๆแล้วดูคือหูหรือพระกันเนี่ยน่าจะมีสองข้าง
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าพิมพ์พระแก้วนี่ครับ นี่ก็ถูกแคลไซต์บดบังเนี่ยเส้นที่1นะครับอันนี้เส้นที่2นะ
แล้วสมมติถ้าอายุโดนเก็บนานขึ้นนะแคลไซต์จะเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
แล้วแต่มวลสารของเนื้อพระ พระบางองค์ที่แก่ปูนมากๆแคลไซต์ก็ไม่ขึ้นเยอะส่วนใหญ่พระที่มีผสมกับมวลสารที่เป็นกลุ่มว่าน
อ๋อ
กลุ่มผงเกสรเนี่ยจะขึ้นเยอะเนื้อเขาไม่เข้ากันเขาก็จะบีบขับออกมานะ
อยู่ที่องค์ประกอบมวลสารของแต่ละองค์เนาะแต่ละองค์ค่ะ
แต่ละองค์ด้วยนะครับอย่างองค์นี้ก็ ขึ้นมาเยอะแต่เนื้อข้างในเนี่ยเหี่ยวนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเนื้อว่านผสมปูนด้วยนะครับ
อืม
ก็ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ และการเก็บด้วยบางทีเนี่ยที่มาถ้าเกิดอยู่ในที่ที่มีความชื้นก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้เยอะปฏิกิริยาเกิดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
นี่เราก็จะเห็นซุ้มเนี่ยเราดูขอบก็จะเห็น ความเหี่ยวแห้งย่นนะดู นี่นะครับขอบนี่เหี่ยวหมดเลยนะ
อ่า
ให้รู้ว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ ปูนแล้วก็มีเนื้อว่านที่ผสมอยู่นะครับ
อืม
คือแสงเนี่ยจะจ้าไปลองดู นะครับเราก็จะเห็นเนื้อเนี่ยเหี่ยวนะครับ มาก นะครับ
พระสมเด็จทุกรุ่นทุกพิมพ์อายุจะพอๆกันใช่ไหมคะ
ก็ใกล้เคียงกันครับก็ ท่านสร้างตั้งแต่จริงๆสร้างตั้งแต่อายุ30กว่า
ค่ะ
ถ้าเรานับตั้งแต่นับได้ก็ จริงๆแล้วปีตั้งแต่ปี235กว่าๆเนี่ยก็เริ่มสร้างแล้วไปจน2415
และยุคหลังท่านนี่คืออย่างวัดระฆังมีการสร้างพระสมเด็จอีกไหมคะ
มีเรื่อยๆนะครับ ในสายพิ
แต่มันจะมีแตกต่างกันในองค์ประกอบ
ธีวังก็มีสร้างเรื่อยๆฉลอง
พิธีวัง
ก็มี
อ๋อคืออะไรคะพิธีวัง
นะครับ ก็คือมีการสร้างพระในช่วงเช่นปี2451ส่วนใหญ่เฉลิมฉลองนะครับการครองราชย์ก็มีบันทึกเอาไว้ว่ามีการสร้าง
อืม
พระในสมัยรัชกาลที่5ก็มีนะครับก็สร้างพิธีใหญ่นะครับ
อืม
อันนั้นก็มีอีก แต่ว่าถ้าจะเอาทันสมเด็จพุทธจารย์โตจริงๆก็คือช่วง2415ถ้าจะเรียกว่าเป็นพระสมเด็จจริงๆนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็ตั้งแต่2407ท่านรับสมณศักดิ์
อ่า
จนเป็น2415ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีช่างหลวงมาช่วยแกะ
ตรงนี้เรียกว่า พระสมเด็จจริงๆอ๋อ
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็ เรียกพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก แต่ว่าโอเคถ้าถามในตัวเราต้องถือว่าเป็นพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โต
อ่า อืม
นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นพระเทพกวีแล้วแต่
อืม
สมณศักดิ์นะครับ
อ๋อค่ะ
องค์นี้ก็อันนี้เห็นธรรมชาติองค์พระเยอะนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ เป็น น่าจะเป็นผงถ่านนะครับ สีดำเนี่ยนะฮะ ผงถ่านแม่พิมพ์นะครับ ผงถ่านแม่พิมพ์เผา
อืม
เราก็เห็นได้ว่าเนื้อข้างๆครับเนี่ย มีธรรมชาติของ ผงวิเศษขาวๆเนี่ยนะครับ
โห
แต่เนื้อก็มีหดเหี่ยวย่นนะครับ จริงๆ
แดงๆคืออะไรอะ จุดแดงๆพวกเนี้ย
จุดแดงๆเล็กละเอียดน่าจะเป็นกลุ่มเนื้อพระผงกำแพง
อ๋อค่ะ
นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับที่บดละเอียดนะครับนี่ก็เป็นฐาน
อ่า ค่ะ
ขาวๆนี่เป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมาปกคลุมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นก้อนที่ขาวกว่าปกติอันนี้คือผงวิเศษ
อืม
นะครับผงที่เขียนที่บอกอิทิเจตีนิสิงเหพุทธคุณมหาราช
ปัทมังอะไรใช่ไหมคะค่ะ
ปัทมังอาจถูกต้องครับนี่ก็เป็นพระกำแพงนะแต่
ค่ะ
เล็กมากนะครับ
อ่า
แล้วก็เจอผงวิเศษ
อ่า
แต่ว่าเนื้อละเอียดนะครับ
ค่ะ
แต่พอส่องมาปุ๊บก็ไม่ค่อยเห็นเป็นสีชมพูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูภายนอกเนี่ยนะครับก็จะเห็นพระออกชมพูชมพูหน่อย นะครับพอส่องไปจริงๆปุ๊บเราก็เจอเนื้อว่านอย่างอื่นนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเราดูมันจะออกเป็นชมพูเรื่อยๆอ่อนๆนะครับที่ดูตาเปล่าก็จะ
อืม เงาเนาะ
นะครับก็จะเห็น
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น ผงทองนะครับเยอะนะครับด้านหลัง
อ่า
อย่างเงี้ยอันนี้จะออกสีออกชมพูหน่อยๆละ
อ่า
แต่ไม่เยอะไม่ชัดเท่ากับองค์ที่เคยมีนะครับแต่ก็จะสุกอ่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นคราบแคลไซต์ที่ขึ้นมานะครับ องค์นี้ก็ถือว่ามีทองเยอะนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่ม ผงวิเศษนะครับที่เป็นก้อนๆเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในองค์พระนะครับ
อืม
เห็นเป็นก้อนเนี่ย
อ่าค่ะ
ก้อนผงวิเศษลักษณะก็คือจะ เหมือนพระธาตุขาว
ขาวด้วย
เหมือนจะผลึกก็ไม่ผลึกนะครับจะใส่เป็นพระธาตุก็ดูไม่ใช่นะครับ มีความเป็นธรรมชาติที่เหลือเราก็จะเห็นที่ผงถ่าน
อืม
นะครับถ่านก็คือแม่พิมพ์เนี่ยในอดีตจะมีแม่พิมพ์ไม้นะครับ พอแม่พิมพ์ไม้ใช้จนเยินแล้วก็เผา
อืม
แล้วก็มาทำนะครับนี่ก็เป็นเนื้อที่ ทะลุยุบหายไปนะครับ
อืม
ก็ถือว่าองค์นี้นะครับ สวยงามเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับนี่เรียกว่าดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับดูว่าถ้าเป็นพระเนื้อว่านเนี่ยนะครับเราก็จะเจอค่าที่เรียกว่ากลุ่มซิลิคอนนะครับอยู่เยอะนะครับ
อันนี้เรียกว่าเครื่องอะไรอะคะ
เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์
เพื่อหาเนื้อว่านภายในองค์พระเนาะ
นะ ดู องค์ประกอบขององค์พระนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ก็คือเป็นยืนยันอีกทีนึงว่าเราว่ายุคในการสร้างนี้น่าจะมีปูนเปลือกหอยด้วยนะครับ
อ๋อ
มี เนื้อว่านสบู่เลือดด้วยนะครับมาดู เป็นไงครับน้องนก ดูแล้วคุณนกดูแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ มีคำถามไหมกับข้า
เหมือนเอ็กซเรย์คนเลยเนาะเหมือนเอ็กซเรย์คนออกมาแล้วถอดแบบถอดค่าเลือดค่ามวลกระดูกอะไรเงี้ยคือมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้น
ครับ ประมาณนั้นครับ
เออ เลยแบบมันก็เป็นอะไรที่มันดูแบบดูจับต้องได้จริงๆอะเพราะว่าสมมติถ้าเรามามองอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้คุยกับระดับอาจารย์ในวงการเนาะ
ครับ อ่า ครับ
คนที่ไม่รู้อะเขาก็จะรู้สึกแบบเอ้ยมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใช่ไหมแต่อันนี้มันก็แบบจะชัดเจนว่าในองค์พระอา
ครับ
มีมวลสารอะไรมีแร่อะไรอยู่ก็
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ใช้ได้ค่ะที่มาอย่างนี้
ครับ ก็อย่างอันนี้เนี่ยนะครับซิลิคอน53เนี่ยหมายความว่า
ค่ะ
เราเป็นลักษณะของเราพบนะครับธาตุที่เป็นเนื้อว่าน
อืม
นะครับเป็นกลุ่มว่านกลุ่มดินเนี่ยอยู่ 53% แล้วก็มีปูนเปลือกหอยอยู่ 37% นะครับ มีธาตุประกอบดินเนี่ยพวกแมงกานีสเนี่ยสแกนเดียมเนี่ยอย่าง 8% 0.2% ที่สำคัญเนี่ยเราเจอเหล็กอยู่ 0.1% นะครับ
อืม
แล้วก็มีธาตุประกอบดินพวกสตรอนเซียมนะครับโมลิบดีนัมอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่า เหล็กเนี่ยเราเจออยู่แค่ 0.1% นะครับตรงนี้แต่ว่าเราสามารถทดสอบนะครับ
เครื่องเอ็กซเรย์ที่อาจารย์โจ๊กโชว์เมื่อสักครู่ค่ะคือเหมือนกับเขาออกเป็นใบ cert ให้คนที่มาตรวจพระเลยป่ะคะ
ก็คือ ต้องบอกว่าหลายคนพยายามจะไป cer ในการตรวจพระนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยคือเราวิเคราะห์องค์ประกอบ อันนี้การวิเคราะห์องค์ประกอบมันเนี่ยหมายความว่า เราจะต้อง รู้ด้วยว่ามีมวลสารแบบนี้เนี่ยสอดคล้องกับลักษณะองค์ประกอบของพระไหม
อืม
องค์ประกอบของเนื้อไหมนะครับถามว่าเอาไปรับรองได้ไหมเนี่ย จริงๆก็แล้วแต่ผู้ชำนาญในการใช้เครื่อง
อืม
จะเอาผลที่ได้ไปวิเคราะห์เหมือนกับหมอครับ
อืม อืม
อ่านผลเลือด
อ่า
เวลาเราไปตรวจเลือดพบคอเลสเตอรอลเท่านั้นเท่านี้เท่านี้
ค่ะ อ่า
ซึ่ง ผู้ที่เชี่ยวชาญจะเป็นคนบอกว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้นะครับแปลว่าคุณ กำลังเป็นโรคหรือคุณสุขภาพดีหรือว่าคุณจะต้องประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรประมาณนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะตัวผลเนี้ยนอกจากจะเป็นการบอกหนึ่งแหละว่าคือพระจริงที่มีองค์ประกอบนู่นนี่นั่นตามที่ผู้เชี่ยวชาญได้อ่าน
ครับ
มันมีนัยสำคัญอย่างอื่นอีกไหมคะเช่นแบบความแข็งแกร่งของพระองค์นั้นองค์นี้หรือว่าแบบ มีอะไรที่เป็นผลที่แบบที่ผู้เชี่ยวชาญจะอ่านผลให้กับผู้มาตรวจพระได้ค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความแกร่งเนี่ยวัดไม่ได้แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เราสามารถเทียบกับ พระใหม่ได้
อืม
นะครับเพราะจะมีบางมวลสารเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับในรายละเอียดนะครับอันนี้เนี่ยบางที ต้องบอกว่าถ้าเกิดคนที่มีความชำนาญ
อืม
ดูบ่อยๆทั้งดูตาเปล่าก็ดีดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงนะครับดูเรื่อยๆอย่างเงี้ย เวลาเราไปเจอพระนะครับทั่วไปเนี่ยเราดูเนี่ยเราสามารถประเมินความเก่าความใหม่ได้
อ๋อคือบอกบ่งบอกเรื่องความเก่าอายุปี
อันนี้บอกอายุไม่ได้แต่บอกไม่ได้
ใช่ไหมบอกไม่ได้แต่ตัวนี้ได้
คือต้องบอกว่า คนที่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับจึงจะสามารถบอก
ค่ะ
อายุบอกเนื้อได้ นะว่าเก่าหรือว่าใหม่ต้องใช้คำนี้นะเอ๊ะอันนี้เก่าหรือใหม่ดูได้เลยแต่ที่คนไม่รู้
อ่า อืม
ว่าอะไรเรียกว่าใหม่ บางทีเนี่ย ก็ต้องอาจจะมาตรวจซึ่งเราอาจจะเจอค่าบางค่าที่เราทำให้รู้ว่า มันใหม่
อืม
เราอาจจะเจอค่าบางค่า ที่ทำให้รู้ว่ามันไม่เคยมีในพระเก่า
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้บอกอายุ มันจะมีค่าบางอย่างเท่านั้นที่มันเป็น signature
คล้ายกับการตรวจวัตถุโบราณ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็อันนี้มันคือตัวองค์ประกอบอาจจะเป็นไปได้เช่นเรารู้ว่า
อ่า
วัตถุโบราณชนิดนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ดินแบบนี้
ค่ะ
เวลาเราไปตรวจแล้วน่าจะเจอแร่แบบนี้
อ่า
เนี่ยมันอยู่จังหวัดนี้ต้องเจอแร่นี้แน่
อ่า
แต่อันนี้มาบอกว่าเป็นวัตถุชนิดนี้ต้องอยู่ในจังหวัดแบบนี้ปรากฏว่าดินเขาไม่เหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
ค่าบางค่ามันเป็นการบอกได้ว่า มันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกัน ซึ่งเราเองเนี่ยต้องมาวิเคราะห์ เครื่องนี้ไม่ได้บอกอายุครับแต่ว่าบอกองค์ประกอบ ว่าค่านั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับประมาณนี้ แต่เบื้องต้นแหละ สำหรับคนที่ศึกษาใหม่นะครับอย่างคุณนกถ้าจะศึกษาเนี่ยก็ต้องไล่อ่านประวัตินะครับดูคลิปผมก็ได้นะครับแล้วก็ ค่อยๆดูจากของจริงนะครับดูจากศึกษาแล้วก็ดูมันต้องอาศัยหลายอย่างว่า ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้มีไหมนะครับถูกพิมพ์ไหม ถูกพิมพ์ถูกยุคไหมยุคนี้เนี่ยเขามีการสร้างแบบนี้ไหมแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆังหรือพระสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยมีเขาเรียกวันนะก็คือสีพระ แตกต่างกันอีก
โอ้
เนื้อมวลสารที่ใช้ผสมหลักแตกต่างกันอีก
อ่า
เยอะครับ
เป็นเรื่องที่จริงๆเราว่าสำคัญเนอะเพราะว่าถ้าสมมติเราอ่ะเราไม่ต่อให้ไม่ใช่สมเด็จพระสมเด็จก็ตามแต่อะไรก็ตามที่เราบูชามามันควรจะศึกษาเนอะรู้เรื่องว่าเรารับอะไรมาใครให้อะไรเราอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะบางทีถ้าเราแบบรู้ข้อมูลเราก็จะเหมือนกับเราจะอินกับสิ่งนั้นๆมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
รู้วิธีการบูชาอะไรนู่นนี่
ก็ถ้าศึกษาดีๆเรื่องราวสมเด็จพระจารย์โตนะครับ
ค่ะ
มีปรัชญาแฝงไว้เยอะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องพระ
อืม
นะครับท่านมีคติธรรมมีอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นพระนักปฏิบัติ
อืม
เป็นพระที่มีเมตตาพูดเพราะทุกคำนะครับ มีจิตเมตตาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ศรัทธาพระของท่านเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ศึกษาแนวทางของท่านและท่านเป็นผู้ที่เก่งแตกฉานบาลีนะครับเยอะมากนะครับ
อืม
งั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้อง เราก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมด้วย
ไหว้แบบไหว้คุณธรรมของท่านด้วยนะบูชาคุณธรรมอะไรการพูดการจาหรืออะไรเงี้ยเนอะเออ
นะครับ ครับ คุณนกเคยสวดชินบัญชรไหม
เคยค่ะสวดได้
สวดได้ไหมครับ ก็คือเรียกว่าไม่เปิดหนังสือ
ไม่เปิดไม่เปิด
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
<laughs>
คือไม่ได้พูดว่าหลายท่านเนี่ยควรจะต้องสวดชินบัญชรได้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ มันมีประโยคสนทนานะครับก็ว่าตามหนังสือนะครับของท่านฉันทิกระแสสินบอกไว้ว่า
อืม อืม
เป็นบทสนทนาระหว่างรัชกาลที่4กับสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับว่า
อืม
<clears throat> ขัวโตเนี่ยนะครับได้ข่าวว่า มีการ สร้างพระนะครับที่คนเขาล่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ถามว่าใช้คาถาอะไร
อืม
นะครับสมเด็จพระจารย์โตก็บอกว่าใช้ชินบัญชร และท่านก็สวดชินบัญชรนะครับ รัชกาลที่4ที่ท่านบวชนาน
อืม
ฟังปุ๊บก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นบทที่ไพเราะและศักดิ์สิทธิ์นั่นคือที่มา
บางทีสวดแล้วดูขลังแบบขนลุกเลยรู้สึกว่าแบบเป็นบทที่ดูอลังการด้วย feeling ของเราเองเนาะ
ครับก็เป็นการอาราธนาพุทธเจ้าทั้งหมด 28 พระองค์
ค่ะอ่า
นะครับแล้วก็มีพระสูตร
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรัตนสูตรอังคุลิมาลสูตรนะครับรัตนสูตร
ค่ะ อ่า ครบ
นะครับมีอะไรอีกสูตรนึงนะ มันต้อง
ไม่ได้รู้ใน detail ขนาดนั้นค่ะ
คือเราต้องท่องกันนะครับจำได้เนี่ยผมจะมี รัตนสูตรอังคุลิมานสูตรนะครับ
ค่ะ
เมตตาสูตรทัชคังสูตร
อ่า
ทัชคสูตรนะครับเยอะนะครับผมก็ท่องได้นะครับอยู่ในนี้ก็คือนอกจากอาราธนา พระพุทธเจ้าแล้วอาราธนาพระอรหันต์มีพระสารีถ้าใครสวดจะได้รู้
อืม มีทุก
โมคคัลลานะ
อ่า
นะครับ
ทุกอริยสาวกมา
ลาหุโล
เออ
พระลาหุนนะครับเยอะมาหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอาราธนาพระสูตรต่างๆเข้ามาเป็นเบื้องบนเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวา
อ่า อ่า
นะครับ
รู้สึกถูกครอบด้วย
เขาเรียกว่าเหมือน
ด้วยทุกอย่างเลยที่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าพูดเป็นนักรบก็เหมือนกับใส่กรอ
อ่า
แล้วก็มีกำแพงแก้วอีก
ค่ะ อ่า
เป็นชั้นๆนะครับ ก็คือเมื่อนะครับเมื่อครูนก
ค่ะ
สวดชินบัญชรนะครับเราเหมือนกับมีพระสมเด็จของพระอาจารย์โตเนี่ยอยู่แบบนามธรรมมาแล้ว
อืม
หลายท่านเป็นแบบนี้สวดมาก่อนเรื่อยๆพอถึงจังหวะ
ถึงวาระหนึ่งก็ได้ครอบครอง
วาระที่เหมาะสม ก็จะมีพระสมเด็จมาหา
เออเออจริงจริงใช่
คือนามธรรมมาก่อนและรูปธรรมตามมา
ค่ะ อ่า
นะครับจิตมาก่อน นะครับ
บุญสัมพันธ์กันเลยเนาะ
แล้ว วัตถุก็จะตามมานะครับเรื่องนี้
เออ
ก็อันนี้เรา ไม่ได้บังคับให้ทุกท่านเชื่อนะครับแต่ว่าหลายท่านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคุณนกเนี่ยแหละนะครับคือสวดชินบัญชรจะเป็นปกติ
ใช่ใช่
นะครับสวดด้วยความศรัทธานะครับแล้วก็ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นตั้งแต่สวดแล้วอยู่วันดีคืนดีนะครับท่านก็อาจจะมีโอกาส นะครับได้พระสมเด็จมาอยู่กับเรานะครับซึ่งพระสมเด็จ
มาอยู่กับเรา
นะครับจริงๆท่านสร้างจำนวนมหาศาลนะครับจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นคตินะครับ
ค่ะ
ท่องสวดได้นานนะครับ
นานนานแล้วค่ะนานแล้วคือจริงๆมันเป็นบทที่ไม่ได้ยาวมากด้วยไง
นะครับ
ก็เลยเออถ้าท่องๆไปก็ได้อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะแต่ว่าคืออ่ะถ้าถามตรงๆอ่ะคือก็ไม่ได้สวดทุกวันเรื่องสวดมนต์อะไรเงี้ยไม่ได้สวดทุกวันหรอกแต่ว่าก็รู้สึกว่าชินบัญชรเป็นบทที่มีความเข้มขลัง
ครับ
แล้วก็มีประวัติที่สัมพันธ์กับเรื่องของสมเด็จพุทธจารย์โตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสริมของอาจารย์โจ๊กคือแบบเวลาเราบูชาอะไรอ่ะจะมีพระคาถาเพื่อเหมือนที่เราจะอาราธนาครูบาอาจารย์ท่านนั้นหรือว่าเหมือนกล่าวสรรเสริญ
ครับ ถูกครับ ครับ ครับ
อะไรเงี้ยเช่นบางคนบูชาพระพิฆเนศเนอะก็ควรจะแบบได้คาถาของท่านบางคนมาศาลหลวงปู่ทวดก็สั้นๆแบบ
ครับ
2-3 ประโยคเนี้ยก็ควรจะรู้เอาไว้หรือบางคนที่แบบเราอยากจะแบบบูชาสมเด็จพุทธจารย์โตก็ควรจะรู้เรื่องชินบัญชรมันเป็นอะไรที่มันดูแบบ
ครับ
เขาไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้แบบทำให้การบูชาของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ครับ นะครับ
อะไรเงี้ยค่ะนี่ก็ความเชื่อส่วนตัว
ครับแล้วก็
ค่ะ
ในบันทึกนะครับสมมติว่าใครบอกว่าสวดยาวไม่ไหวเขาเรียกว่าในสมุดสมเด็จ
มีบทสั้นเลย
มีบทสั้นแต่ว่าไม่ได้ระบุเจาะจงนะครับว่าแต่เป็นลายมือสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ
ค่ะ อ่า
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่วัดระฆังแล้วนะครับก่อนหน้านี้เคยไปอยู่กับพระครูกัลยาณุกูลนะครับที่วัดกัลยานะครับ
อืม ค่ะ
เขียนไว้ว่าเป็นคาถาปลุกพระ นะครับจริงๆใช้ได้ทุกองค์เพียงแต่ว่าเผอิญเขียน เป็นอักษรนะครับอักษรขอมพระเนี่ยโดยสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยเขียน ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังได้อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา
อากาโมละเพทนัง เยตังสุตวา
นะครับถ้าใครยาวๆไม่ได้จริงๆอย่างน้อยบทสั้นนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้สวดไว้เพราะว่ามีบันทึกอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ มีอีกบทหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเป็นบันทึกของ พญาทิพโกษานะครับบอกว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยคุยกับลูกศิษย์นะครับก็คือ
อืม
น่าจะเป็นท่านเจ้าคุณเจริญนะครับแล้วก็เป็นพระธรรมถาวรนะครับพูดว่ามีบทสวดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือศักดิ์สิทธิ์ นะครับไปถึงนิพพานนะครับก็ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอลังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ
อืม
อันนี้ก็บอกว่าสำคัญมากนะครับ
อืม
ให้สวดไว้นะครับเหมือนกับเก็บฟันของท่านไว้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในบันทึกนะผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับ
ค่ะ
นั้นใครนะครับ ท่องบทยาวไม่ได้ ก็สวดบทสั้นอย่างน้อยสุดก็เป็นพุทธานุสติ
หรือจริงๆถ้าแบบบางคนอาจจะรู้สึกอย่างขี้เกียจสวดอ่ะใน YouTube อ่ะก็จะมีพวกแบบบท สารพัดคาถาเช่น
ครับ
ชินบัญชร9จบ108จบอะไรเงี้ยเปิดฟังทุกวันเปิดนอนก็ได้นะเปิดฟังตอนนอนมันก็ค่อยๆซึมอย่างน้อยคือนกเชื่อว่าต่อให้แบบท่องไม่ได้อ่ะแต่อย่างน้อยก็ยังมีจังหวะมีท่วงทำนองที่มันเข้าไปในแบบกระแสจิตของเราอ่ะคือบุญอาจจะแบบไม่ได้100%เต็มเหนียวแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าการที่เราไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ครับ นะครับ ครับ ครับ
ก็จริงๆ YouTube ก็เป็นอะไรที่แบบใช้เปิดฟังได้
ช่วยได้ นะครับรายการเราก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณครูนกมากนะครับวันนี้ก็พระนะครับได้มาแลกเปลี่ยนนะครับเป็นความรู้หลายๆท่านได้ดูนะครับแล้วก็
เออ ค่ะ
มีเรื่องการปฏิบัติเรื่องการสวดมนต์นะครับแลกเปลี่ยนนะครับก็โอกาสหน้านะครับถ้าอาจจะมี เรียกว่าอาจจะทำเป็น EP พิเศษนะครับของเก็บพระสมเด็จตามตำราแล้วอาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของเรื่องการปฏิบัติเรื่องการทำบุญมาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็อาจจะมีเชิญอีกนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ